หารองเท้าตรงนั้นให้หน่อยดิ
ดู <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ โอ้ รองเท้าหายครับคุณนายจรวย เดินจากลงจากเทรลเลอร์มารองเท้าหายไม่รู้ครับนี่ กำลังเดินหาอยู่ หาไม่เจอหรอก
เห็นแล้ว
เห็นแล้วป่ะ เห็นแล้วหัวหน้าจรวยว่าเห็นแล้ว ตัวชายอ่ะ ตัวชายติดอ่ะ ก็ วิแต่พ่อแล้วนี่ นี่หัวหน้าจรวยมาทำอะไรตรงนี้มาดูฮะนี่ อยู่คนละฝั่งนะครับฝั่งอยู่คนละฝั่งนู่นน่ะ ให้เราเดินมาฝั่งนี้นะหัวหน้าจรวย เคลิงตรงนี้หรือเปล่ารถจะเดินมาได้ไหม ดูดู มุดป่ามุดดงเลยนะฮะหัวหน้าจรวย ทางที่หัวหน้าจรวยจะต้องมาทำงานครับพี่น้อง มุดป่ามาเลย เห็นไหม ไปทำงานตรงไหนไม่ยอมบอกนะฮะ ไปบอกว่า อยากรู้ต้องตามมา เดี๋ยวบอกให้เราตามมานะ เนี่ย ว้า มาปิดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องมาดูครับ ปิดฝายตรงนี้ไหม น่าจะใช่นะเนี่ย ว้า อากาศร้อนนะพี่น้อง จะเอาดินตรงไหนมาปิดล่ะเนี่ย เอามาถึงลุยน้ำเลยฮะ โยได้ตราบันเบิด
ฮะ
โยได้ตราบันเบิด
มือกายแกนี่ไง
ยกลือนี่
ฮะ
ยกยกพอพอนี่
หน่วย
เนาบอ
นี่มันยกพวกได้ฝรั่งเลย แต่มองดูก็เลย อาหารเรา
มัน
อันนี้ปลากายแยงแยง
ขนมเค็มน้อยเด้
ฮะ
ขนมเค็มน้อย
เดี๋ยวมาโยกได้กี่ร้อย
ตอนนี้เองก็ กายขนองสระพอเตรียวเอาไว้นิ่นไตแต่ว่า คูดคูดโมนะ ปิดฝายนะครับพี่น้องปิดฝาย เพราะว่าถ้าไม่ปิดตรงนี้นี่ น้ำไม่อยู่นะเนี่ยน้ำ จะล้นเลยนะครับพี่น้องนี่ น้ำมาแรงครับฝายตรงนี้มันห่างออก หัวหน้าจรวยนี่มาจริงๆกับน้ำเนี่ย น้ำกับขี้เลนนี่เจอประจำนะ คันนี้ เล่นกันประจำเลยน้ำกับขี้เลนโอ้โอ้มีอะไรมีหินมีอะไรไหมนี่ ระวังนะหัวหน้าจรวยเจอหินตอใหญ่ๆนะ มีปลานะตรงเนี้ย เอ๊ะ <laughs> อย่านะ โอ้ อะไรอ่ะ
เป็น
โอ้ซีเมนต์แบบแจ้เลย
คือว่าจะแก้ได้ปะนะ
โอ้ อะ ผู้สาวทางไหนนี่เอาน้ำมาให้ สาวทางไหนล่ะ โอ้ผู้สาวทางใดเอาน้ำมาให้หัวหน้าจรวยเนี่ย อืม โอ้เอาน้ำออกอะ จอมลงทุนครับ ต้องเอาน้ำออกก่อนนะ ไม่งั้นปิดไม่อยู่นะ มะพร้าวมีลูกจะตกใส่หัวไหมเนี่ยมะพร้าวเนี่ย ดูซิหัวหน้าจรเล่นจะมีปลาหรือเปล่าตรงนี้ ว้า โอ้เอ๊บโอ้ เอา โอ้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  อันตรายนะครับหัวหน้าจรระวังนะ ก้อนหินนะครับก้อนหินอ่าปูนแบบนี้นะที่มันพังลงนะฮะ โอ้น่าอะไรอ่ะ อะไรปลาไหลเลยนะ ปลาไหลเลย ปลาไหลปลาไหล โอ้โหได้เจอปลาไหลตัวหนึ่งครับ แม่เรียกว่าเล่นน้ำได้ไม่ผิดหวังเลยหัวหน้าจรวดไง ดูที่จะมีจะมีอีกไหม <laughs> เอาถือกระคู่มาพร้อมเลยนะนั่น ยะ หา กับข้าวเย็นหรือเปล่านี่รู้รู้รู้วิธีการนะ พอแต่มาเล่นน้ำแล้วจะนู่นนู่นปลาหนูโอ้ปลาปลาปลา ไตรไตร ไหนล่ะ ไปยัง ปลา นี่ครับ เวลา นี่ตัวหนึ่งนี่ไอ้ตานี่ เล็บตัว นี่นอนเลยกู้เลยนี่
ที่มาช่วยกัน
นี่ นู่ โอ้ โอ้ นู่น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 
น้องอ๋อต้องโตไปแค่
มา
น่าจะเอา
นู่นนู่นนู่นกอบตะวัน
ลูก
ฝังเรียบร้อยนะเมื่อกี้ครับเจอ ตรงนั้นนะ เอาไม่ทันนะครับเมื่อกี้มีโดนฝังอยู่ตรงนี้แหละ ตัวหนึ่ง เอ้ย ในข้างล่างมันมันพังลงนะพี่น้อง ข้างล่างพังลงต้อง เออ เอาขี้เลน ต้องหาดินหาขี้เลนมาใส่นะ ไม่งั้น อ่าไม่อยู่นะครับ จอมลงทุนฮะ อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ